อืม โอ้ ล้ำสมัยครับใช้งานได้ดีมากครับ ใคร ใส่มาไม่รู้ ถอดหมดอะทิ้งอย่างเดียว เออ เออ ทำมาที่อะไรวะ ทำไมคนขายรวยหลายล้านเนี่ย เอา อ้อหน่อย มันไม่ล็อกเลยวะ อะไรสายรัดมารัดหน่อยไม่อยู่อะ เอาไอ้เพ่งเอาสายรัดมารัดหน่อย
ไม่ได้เอาอันนี้
ก็ลืมเสียบสายเนี่ย ของเขาไม่ยอมเสียบสายเกวัดความร้อน รุ่นนี้ออกแบบตัวนี้ใช้ดีจะตาย เหมือนวีโก้เลยนะล้ำสมัยมากตัวนี้สายพานเนี่ย ซ่อมก็ง่ายเปลี่ยนก็ง่ายแป๊บเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย หลังๆไม่ทำใหม่เลยตัวดีๆเนี่ย เออ ครับครับครับ